ของผมอะครับโดนปรับหรือว่าโดนใบครับ
โอ้โดนใบ
อะไร
เรื่องใหม่ครับเรื่องใหม่
ครับ ใช่บัฟหลุด
ใหม่
ไม่
OC ครับโทษใบเหลืองนะผมแจ้งใบก่อนเลย
ทำไมหรอ
อีผู้หญิงอะคงแค้นอะโดนกูบัฟอะ อีตัวฟรีของแก๊งเลยอีนั่นอะไว้ก่อนเลยอีเหี้ย จอใหญ่อะไรจอเล็กเด AirDrop ไงตอนเรื่องไม่ตัดเออเรื่องไม่ตัดอะมันแจ้งใบผมอะผมโดนใบอะไรอะน่าจะเรื่องนั้นครับน่าจะเรื่องนั้น ผมโดนใบอะไรวะไอ้ที่มันเอาผมเลยดิ มี
พี่ต้อยไปเลยครับพี่
ไอริโอมึง
ครับ
ticket บอกนายกบอกให้มึง ticket
บอกเรียบร้อยแล้วครับพี่เขาบอกว่าไม่โดนโทษต้องเอากินไปคืน
เอ้า อะไรอ่ะมันปล้นได้ไม่ใช่หรอ
เดี๋ยว
เลข 599
ไม่ผมไม่รู้เหมือนกันพี่ผมเดี๋ยวตอนผมเอาไปคืนผมจะถามครับว่ามันไม่ได้หรอ
เอ้าก็ปล้นมาตลอดนะมันไม่เก็บเองอ่ะ
คราวที่แล้วผมก็ไม่โดนพี่แต่คราวนี้โดน
สวัสดีค่ะ
ไอ้แฟง
ครับพี่ครับ
มันนี่หน่อยดิ
ได้ครับพี่
คือไอ้ skin มันปล้นได้ไม่ใช่หรอไอริโอมันโดนเรื่อง skin อ่ะ ไม่โดนโทษอ่ะแต่ต้องเอาไปคืนอ่ะเขาให้
นั่นน่ะเลย ใช่เหรอต้องเอาไปคืนเหรอ
เออ
ก็มันดึงได้อะ
ไปคุยไหม แล้วพี่โดนเรื่องอะไรอ่ะ
พี่โดนไอ้คำบัฟว่าไม่ดับ
โดน
1,000ไอ้ยล้านหนึ่งล้านหนึ่ง
อ๋อไม่โดนใบเหรอ
ไม่โดนพี่โดนปรับล้านเดียว
โอ้ไอ้เหี้ยกูก็คิดว่ากูโดนใบเหี้ยเอ้ย
เฮ้ยพี่ไม่ดับน่าจะโดนใบว่ะเนี่ย
เออก็นั่นมันเป็นข้างนอกถูกป่ะ
ใช่ใช่แบบว่ามันคือข้างนอก
ช่างมัน บอกมาแล้วไอ้เหี้ย ไปพลาดใส่ โดนใบอะไรวะคนดูมีใครรู้บ้าง ไปน้องเรียวไปนายกหน่อยเรียว
ตามไปครับพี่
ไอ้เหี้ย โดขึ้นไหมโดยังไม่ขึ้นครับแป๊บนึงนะครับมันมีปัญหาครับ โบ โดนเนี่ยมันเป็นอะไรไม่รู้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เบอร์นี้ เนี่ย โทรไปจนกว่าเขาจะรับอะแล้วก็บอกเขา ใครฝัดแดงผมแบนออกเลยนะ ผมไม่อยากอารมณ์เสียนะตอนตื่นอะ ผมอุตส่าห์มาแบบตั้งใจจะมา ตื่นสายจริงๆจะหยุดด้วย คิงมาครับแต่อิทธิกรไม่น่าอยู่ปะ ผมแบนออกเลยนะ เหมือนเป็นเด็กน้อยอ่ะน้องไม่รู้จักโตอ่ะอันนี้พี่ยังไม่เบนนะเว้ยอย่าเลือนเลยพี่ขอ
พี่ต่อครับ
<coughs> เบิร์ดครับพี่ฝากชาร์จให้หน่อย ว่าไงน้อง
แต่ถ้าหลังจากตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปมีอะไรเดี๋ยวถ้าไปทีซีเราติดแผลไว้ก่อนเนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่ใช่ติดแผลเลย
อ่า โอเคครับพี่ เอ้ยใครนั่งมาด้วยเนี่ย
ระบบดูต้องรอกันครับ
ฮะ
น้อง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 
อะไรนะ เอาน้องพี่เหรอ
ลูกน้องลูกน้อง
อ๋อลูกน้อง
ไอ้เหี้ยแม่งเอาแต่วันเลยไอ้สัตว์
ไปปล้น skin อะไรเขามา
ไปกินแดกเกอร์ครับ
เออ skin มันปล้นไม่ได้เหรอครับ
ใช่ครับ แต่ไม่เป็นไรค่ะมันไม่มีโทษถ้าปล้นไปแล้วก็เอามาคืนนายกตามคืนเฉย
ไม่แล้วอันไหนบ้างครับที่มันปล้นไม่ได้บ้างอะครับมันมีบอกไหมครับ
ๆส skin อาวุธทุกชิ้นเลยค่ะ อ่ะเดี๋ยวนะ
ไอ้เหี้ยแฟรงค์มึงเอาไปซะเยอะเลย
อันนี้ใช่ไหมที่พี่ดึงมาถูกต้องเนาะ
ใช่ครับใช่ใช่
โอเคเรียบร้อยครับ
ไม่แล้วอย่างปล้นใจนี่ปล้นได้ไหมครับเนี่ยอยากรู้
โอ้โห
เขาถาม
ครับ
พี่ไข่พี่ไข่
หืม
ผมก็ปล้นมาอันหนึ่ง
เอ้ย
อ่ะมา
แตง
แต่เขาไม่ได้แจ้งไง
เออไม่เป็นไรงั้นเสร็จโจร
ถ้าแจ้งก็เดี๋ยวไปดึงคืนไง
โอเคครับพี่
แต่ถ้าเองใช้ไปนี่เองหาคืน
ก็ต้องนั่ง
อ่า
ได้ไหมเนี่ย
หา
เออหาเศษมาคืนเขาด้วยนะ
เออ
ที่นี่
อ่า
ดีนะครับ แล้วไอ้ของผมอะครับโดนปรับหรือว่าโดนใบครับ
แต่แล้วเรา
โอ้โดนใบ
อะไรนะ
เรื่องใหม่ครับเรื่องใหม่
ครับ ใช่บัฟหลุด
ใหม่
ไม่ไม่ทำไมหรอ
โอซีครับโทษใบเหลืองนะผมแจ้งใบก่อนเลย
ฮะ
โอเคครับโอเคครับ
ticket ผมปิดได้เลยใช่ไหมครับ
ปิดได้เลยครับ
โอเคครับพี่
อ่ะ
ต่อลอยฟ้าอยู่
ผมครับ
ข้ามครับ
จะให้ดึงเลยไหมแฟรงค์มันปล้นไม่ได้อ่ะ
แล้วโดนปรับเท่าไหร่ครับ นายก
อะไรนะพี่
จะให้ดึงเลยไหมมันปล้นไม่ได้
ไม่เป็นไรผ่านไปสักเดือนเดี๋ยวแสดงว่า
อะไรนะครับ
โดนแล้วโดนปรับอีกไหมครับ
เขาลืมแล้วถ้าเดือนหนึ่งเดี๋ยวผมก็เอาไปใส่
อืมไม่โดนครับไม่โดนมีแค่โทษ
โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคไหมพี่
ใบ
ขอบคุณครับ
แต่
มันได้อยู่ได้ไหมแบบนี้
มันปล้นไม่ได้ดิเอาไว้พี่เก็บไว้ดีกว่ามั้งเผื่อเขามาเอาไง จะได้ไม่ต้องเรียกหรือยังไง
โอ้โดนใบอีกอะเย็ดแม่เดี๋ยวยิ่งทำให้กูแค้นจัดเลยนะไอ้
ไม่เป็นไรชอบใหม่เฉยๆพวกเนี้ย
ไอ้
สัตว์
ไม่ไปอันนี้เหรอครับ
ไม่ต้องยุ่งฮะไม่ต้องยุ่งนะ
เดี๋ยวกูเลื้อนแม่งแล้วแบบ
<laughs>
ไม่ต้องบัฟอะ ฉุดแม่งเลยว่ะไอ้สัตว์ แม่งเอากูได้ แค้นเลยจ้า กูไปด่าตอนไหนวะด่าใน AirDrop ใช่ปะเอ้ยกูพูดใน AirDrop ใช่ปะ เมื่อวานอะ
ใช่ใช่พี่ใช่
ใบเหลืองแล้วก็เป็นใบอะไรวะ
ใบเหลืองแล้วก็ใบส้ม
ไม่รับลีโอมา ลีโออยู่ไหนน้อง
ใบ เอ้ยใบเหลืองแล้วก็สีใบเขียวก่อนพี่
ครับพี่
เขียวแล้วก็ส้มส้มแล้วก็แดง ไหนลีโอเนี่ย
เร็วมานี่ดิเร็ว อยู่ไหน
กระดาษกลางครับพี่
เดี๋ยวระบบโดเนทรอแป๊บนึงนะครับ
พี่ตอดพี่ตอด
ว่าไงไม่เอาไม่เอาไม่เอา อยากกระทืบมันแล้วเนี่ย
ไม่เอา
แบบทืบแล้วแบบไม่ต้องพูดอะ
ไหนลีโอนี่พี่
หลาดกลางเข้าวอดิ
อ๋อโอเคพี่
เฮ้ยเฮีย
แฟง
ฮะ
ไอ้ดอกสามทุ่มครึ่งวันนี้เขา
พี่แฟงพี่
ว้า
หยุดกันก่อนน้องจะพิมพ์น้อง
ตีพี่เป็ดผมตีติดแล้วนะ
น้องเหมื
เออ
อนน้องไม่รู้อ่ะเหมือนน้องแบบ จ้องแต่จะแซะอ่ะมันไม่รู้จริงๆหรอว่าวันจันทร์เขาไม่เข้าเมืองกันน่ะ
วันนี้พี่ไม่ไปปล้นกันเหรอครับพี่
ไอ้ดอบอะไรของมึงน่ะ
เอาพี่ต๊อดน้องมันถามนี่พี่
ว่าไงนะน้อง
วันนี้ไม่ไปปล้นกันเหรอพี่
เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน
โอเคพี่
แล้วมันเอาพี่เอามาแต่ไหนเนี่ย
รู้มืออะตามกลิ่นยางมา
อ๋อโอเค
ใจเย็นเฮียเก็บความแค้นไว้ได้ครับได้ อีผู้หญิงอะคงแค้นอะโดนกูบัฟอะ อีตัวฟรีของแก๊งเลยอีนั่นอะไว้ก่อนเลยอีเหี้ย เล่นยังกากเลย
เอาผ่าน เอาผ่าน
แม่งเล่นยังกาก ไม่ได้พูดในเกมนะอีก เหี้ยดอกทอง ดูกูอยู่ไหมดูกูอยู่กูด่าแม่งเลยดอก ล่าง เอาไปหนึ่ง
เดี๋ยวผมขับให้
งาน
พี่ต๊อดให้ผมขับไหม
เฮีย
ฮัลโหลครับครับ
รถว่างสักที่หนึ่งไหมครับเฮียอยากนั่งไปด้วยครับ
ไม่เต็มครับเต็ม มึงว่างอะไรเนี่ยเฮียเต็มมึงเล่นมา
ลีโออยู่ไหนนี่ลีโออ๋อ
อยู่กระดาษกลางครับพี่
ลีโอ
ครับ
ลีโอมันเอาพี่สุดเลยนะพี่บอกก่อนนะ
ใครพี่
น่าจะเป็นอีผู้หญิงอะ
พี่ไปทำ พี่ไปทำอะไรมัน
ไปบัฟหลุดคำว่าไม่
ไม่
เออแค่ไมค์ดับอ่ะ
แก๊งอะไรพี่ BBC เหรอ
แต่ก็ช่างแม่งมัน เดี๋ยวกูเอามันต่อด้วย มันมีใบอะไรบ้างนะเขียวเหลืองส้ม แดงเหรอ
ใช่ครับพี่ใช่มี
เขียวมีเหรอพี่
เหลืองใบเหลืองใบเขียวใบ
เออใบเขียว
อ่า
ส้มแดงโอเค
อ่า
เขียวนี่ย่อมาจากอะไรโดนอะไรอ่ะ
เขียวเขียวนี่คือเหมือนตักเตือนรอบสุดท้ายอะพี่ แล้วก็ต้องไปส้มแล้วก็ไปแดงเลย
เดี๋ยวไปใส่ที่สตาร์เลย
พี่ตอนพี่ผมกรอกวลิตไปแล้วทำไมไม่ได้สักทีอะพี่
มึงพูดดังๆดิ พูดดังๆ ไปบ้านไปบ้านไปบ้านไหมไปไหนไปบ้านก่อน
เอ้ยแป๊บนึงไปผมไปเอาของ
เอาของไปเก็บกันอะ ใส่กระสุนด้วย ครับเป่าลงเป่ารี่ยัง นี่ได้ลั่นนะ วันนี้จะหมอ22 23ตำรวจ22 23
พี่ผมพูดเล่นนะมันไม่มีหรอกนะใบเขียวอ่ะ
เออ
เอ้า สรุปยังไงเนี่ยนี่พูดไปเรื่อยเหรอ
มัน ใช่มันเหลืองส้มแล้วก็แดงเลยแหละ
โอ้
ไอ้เหี้ย
มันมีอะไรเชื่อได้เบื้องวันเนี่ยอันไหนจริงจังอันไหนพูดเล่นเนี่ย กูจะรั่วเลยบอกไม่มีใบเขียวเฮ้ยขอบสวัสดีครับน้องเจสวัสดีครับ ใจหรือเจวะเนี่ยอ่านว่าอะไรวะ ใจเหรอ อ่านว่าใจแล้วกัน สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีขอโทษครับที่มาสายครับเพราะว่าแบบ ถ่ายคลิปกับแม่ด้วยทำนู่นทำนี่ด้วย
แบบแรก
ถ่ายได้ไปดูคลิปผมกับแม่อย่างผมก็ยังไม่ได้นอนนั่นน่ะอันนั้นน่ะ
ไม่มีตั๋วไงเหมือนใช้เงินล้วนๆเลยไง